โอ๊ยโอ๊ยแรงอ่ะ
เราพูดอะไรออกไป เสียงไม่ได้อีกแล้ว
อืม
แต่มันลื่นจริงเมื่อกี้ลื่นจริง
แนนอยากกินอะไรปะลูก
เรียนแบบไง ใส่ก่อนหนูมาตั้งแต่เช้าแล้วหนูมาตั้งแต่เช้าแล้วพี่ใส่เดินลงมาก็ใส่พี่ใส่ก่อนแต่หนูออกจากบ้านใส่ก่อนหนูออกจากบ้านพี่ใส่ก่อน
ใส่ตั้งแต่เมื่อคืนมาล่ะ
ใส่มาตั้งแต่เมื่อคืนเหรอใช่ ไม่ชนะตั้งแต่ ไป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 ไหนไปไปไป
พี่จะลงได้ไหม
เสียงพวกเราพี่เขามาแล้ว
เงียบจัง
เป็นอะไร เมื่อเช้า
ไอ้โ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 อ้
เมื่อเช้าแล้ว
เมื่อเช้า
น่ารักน้องมีเคารพด้วย อยู่ไหนนะลูกนี้ยังอยู่ปะ อยู่ลูกนี้ยังอยู่จะไปที่นันเคยอ่านที่อ่านอยู่
เฮ้ยขอโทษขอโทษ
หนูไม่ทำอะไรเลยหนูไม่ทำร้ายพี่หรอก
โอ้ทำร้ายแหละเดินพักทำร้ายเลย
ยังไม่เสร็จ ขออ่านเสียงเด็กเละ ไม่
อ้าว
กัน
เดี๋ยว